ก็กราบสวัสดี ด้วยครับก็วันนี้เราจะมาเล่น แบบ Battle Story ครับตามที่ผมจะรีวิวเลยครับ ซึ่งก็ได้ไปแลกกับตัวละครมาเยอะเลย ทั้ง Jack O'Lantern ด้วยนะมันมี Spider TV ด้วยนะ ซึ่งก็ครับวันนี้เราจะมารีวิวสามหนอหน่อยนั่นก็คือ Camera as Donut ครับ Ninja Camera ร่างหัวร้อนครับแล้วก็ Dark Speaker เป็นร่างแบบไม่ใช่เป็นผู้ชายครับ ซึ่งครับ Camera as Donut เนี่ยคือผมลองดูแล้วเป็นการโจมตีใหม่ครับปกติจะโจมตี ใช้อาวุธโจมตีปกติแต่อันนี้เป็นการโจมตีระยะไกลด้วยครับ เราดูว่า จะเป็นยังไง ไปดูกันในเกมไปเลย โอเคครับเข้ามาในเกมนะ ซึ่งเราอยู่ในโหมด City นะ เดี๋ยวเรามาวาง unit กัน ตัวแรกขอเป็นเจ้าตัว Camera as Donut กัน Camera as Donut ใช้ปืนนะช่วงนี้ เวลหนึ่งก็นี่เลย stat ตามนี้นะ เดี๋ยวผมจะรีบอัพเลยนะ เวลสองก็ตามนี้เลยใช้เงิน500อัพ cooldown 0.7 damage 300วง30อัพขั้นต่อไปครับ cooldown 0.5 วง damage 30 350วง40ครับ อัพขั้นต่อไปครับ cooldown 0.1 ครับ damage 50วง45แล้วก็ขั้นต่อไปก็ 0.1 damage 1000ครับแล้วก็ cooldown เนี่ย50อยู่เลยกว้างมาก อันนี้คือตัวแรกครับ มาดูตัวที่สองกัน ตัวที่สองคือนินจาครับนินจาร่างหัวร้อนนะ ก็ใช้หมัดในการโจมตีนะ เอาล่ะคือเมื่อกี้เนี่ยคือ หลุดครับหลุดแบบครับแล้วเข้าไปผมวางตัวนี้เอานะ ซึ่งผมใช้นี่นินจามาเคลียร์ตัวนี้ นินจา เรื่องใช้อัพถูกมากนะตัวนี้ เป็น Exclusive ที่ระยะใกล้ที่ดีมากครับ cooldown 1ครับวง damage 50วง15ครับอัพขั้นต่อไปใช้เงิน80โอ้แม่ง มาจริงคุ้มมาก โอเคครับคือวงคือเอาง่ายๆคือ กูโดนแล้วครับ เซิร์ฟหลุดบ่อยมากครับ ก็วันนี้เดี๋ยวเรามาอัพต่อกันใช้อัพถูกมาก อัพอีก90 0.5 damage 60วง15อัพขั้นต่อไป อันนี้อีกขั้นหนึ่งก็ตันและ 0.75 damage 85วง17ครับอัพขั้นต่อไปก็นี่เลย เดี๋ยวผมขออนุญาต เดี๋ยวขออนุญาต วางตัวนี้นะ แต่ก็ ตัดไปตอนที่ผมวางเสร็จแล้วไป ก็ครับเดี๋ยวตามไปที่หน่อย ซึ่งครับก็ขอพักแป๊บหนึ่งเมื่อกี้เนี่ย เรามาวางต่อกัน เป็น Dark Speaker ตัวนี้ก็เป็นระดับ Legendary ครับ หาได้ง่ายมาก คือคันถ้ามีเงินนะ cooldown 1ครับ damage 250ครับ วง 20 อ่ะ รับคัน300เลย ดูเหมือนกัน วง 0.9 damage 450 วง 25 อัพ600ครับ โอเค อัพขั้นต่อไป เดี๋ยวลบตัวนี้ออกก่อน แล้วให้ดูความสามารถนี้ครับ กาก <laughs> อัพอีก อันนี้ตันไหมคะ ไม่ไหวไม่ไหว เคลียร์เคลียร์เคลียร์คาเมล่าแอดโดนัทต้องเคลียร์ ก็ เคลียร์ไวจัดเคลียร์ไป ตัวนี้เนี่ย น่าจะโดน nerf ครับ เอาจริงตอนที่ผมได้มา ตอนที่ยังไม่อัปเดตเนี่ย โหดนะ ตัวเนี้ยเนี่ย คาเมล่าแอดโดนัท ตอนนี้คาเมล่าแอดโดนัท ผมรู้สึกว่า คือร่างปืนเนี่ยไม่ค่อย จะโหดตอนต้นเกมนะ คือร่างเกมตัวนี้โหดนะ เดี๋ยววันนี้ผมขออนุญาตรีวิวทางด้านของตรง ตังกับ ตัวตังเลย ทั้งสอง อันนี้ตัว Silent Teeth เป็น Last Camera Silent Teeth นะ ซึ่งใน Toilet Tower Defense เราเนี่ย คือฟาร์มเงินไม่ได้นะ แต่ตัวนี้ฟาร์มเงินได้เก่งมากครับ มาวางตัวแรกกัน นี่เนาะ ก็ wave หนึ่งก็ได้100คือดีมากอัพขั้นต่อไป200ขั้นต่อไป300ขั้นต่อไป400สูงสุด400นะ ไม่เหมือน Toilet ที่สูงได้เยอะกว่านี้มั้ง ต่อไปก็ Silent Teeth ตัวนี้เนี่ย ดีเหมือนกัน ใช้เยอะแล้วก็ ชนะครั้งหนึ่งถึง100 wave ครับ ก็มีการโจมตีด้วย อันนี้ก็250อันนี้400อัพกัน500 550โอ้ โอเคครับ คือตัวนี้เนี่ย คือชนะครั้งหนึ่งได้600เลย ก็ดีกว่า เดี๋ยวลองดูให้มันสู้หน่อย โอเคกาก ก็เรารีวิวหมดแล้วเดี๋ยวเราไปรีวิวตัวละครต่อไปกันไปเลย โอเคครับ ก็เรามารีวิวสามตัวเลย ก็ขอเปิดมาก็ตัวนี้เลย เป็น สปีกเกอร์ฝรั่งผู้หญิงนะก็ตามนี้เลย stat หยุดคลิปได้นะ ขอไม่พูดดีกว่า ไม่ค่อยไหวแต่คือผมชอบหมอมากครับ หมอสามารถสู้ได้ครับนี่ อัพตันเนี่ย damage เยอะนะแต่ดาวหนึ่งมีแต่ถ้าสแปมหมอเนี่ยยิ่งโหดเลย อันนี้เนี่ยทำให้ดูนะ มาเรามารีวิวแจ็คออเรนเทนกัน เจ้าแจ็คลันเชนก็ stat ไม่พูดเลยค่ะ คือคลิปนี้ขอไปไวหน่อย ก็คลิปนี้ก็ขอไปไวๆหน่อย ก็คือ damage เยอะละ ก็โหดไหม ก็โหดอยู่นะ อยู่นะ โอ้หลุดเลยอย่างนี้นะ โอเคเดี๋ยว ก็ เอาละก็คลิปนี้ก็ขอลาตัวไปก่อนครับ คือ ก็ส่วนใครอยากเล่นกับผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งชื่อในล่างคลิปนะ ซึ่งก็ ผมก็จะแจกตัวฟรีอาจจะแจกแล้วก็อาจจะมาช่วยคุณก็ได้ครับ ก็คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับ คลิปหน้าก็เจอกันใหม่ bye bye.